I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.
ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องเขยเชียงคำพาเพลินนะครับ วันนี้จะมาเนี่ยลาบจีนสูตรซ่านะครับ เดี๋ยวไปพอกันเลยนะครับเด้อ
บอกว่าอย่างไม่เลย
ติดหลวงหลวงไหมบอ
มันเข้าเที่ยวเกียร์นะ
<laughs> เขาเขา นี่ได้บอ
พวกวาวเตียนปาจิแล้วก็มาพริกละ
อืม จุเลย
จุเจ็บไปนะ
จุเนาะ วันนี้ก็จะเนี่ย ลาบสูตรซ่านะครับ ใส่เพี้ยขมๆนะก็ล้ำขนาดละ
ก็บอก
ลวกก็
ลวกเขาก็ลวกกัน
ลวกไงเนาะ เพี้ยแล้วต้มก็
ต้มข้า มีค้อนที่ขาวมาหนมมาเข้าขอตัว
<laughs> ดีเขาขึ้นมากันนะนี่ขึ้นมาแล้วกัน มีดีดีขวดของเขาละ โอ้วิชาสองมีดนะครับวันนี้ ไหน ครัวไหนนะครับเขาก็ล่างก่อน
รีบใส่เขาเลยสูนเลยเอาอยู่ข้อกินน้ำกินดิ้งเขา
ต่อไปทำอะไรต่อ
ซอยเคียงไหนครับผม
รีบจะรีบมันไฟยับไหมใหม่ดิ้งหน่อย
ตรงนี้ซอยหอมล้อ
อืมเลย
สองไร่สามไร่
ก็ล่าจุนหาน้าในสองไห่นี่ของห้องมันนี่
ไปหันเลยที่หันหัน
น่ามาถึงนั่น
พริกหนุ่ม เห็นกะละมังไหม
มือลาบมือซ่า บ้านไปต่ำบุญยงครับ
นี่ก็ซอยกิน
บัว
หลังไม่กินนะ
แล้วมาซอยเลย
เออมันได้ซอยกันนะ
ไงย้อน
แม่ไปเก็บตัวอะไรมาเก็บให้เลย
ซอยหล
ผมรถไหน เรียกมันก็เนี่ย
ำใช่เห็นบ่
ตรงนี้อยู่ได้รดน้ำเลยแม่
เอาอย่างครับเกียร์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกียร์มีแล้วอะไรกี้
บริษัทนี้ เจาะถ้วยมาเอามีดก็ได้โอ้ยมา
มีมันกับข้าวเหมือนกันเนาะนี่นะ
ที่มันสันปนาดนี่
เดี๋ยวผมจะ
โอ้วันนั้นมาเรียนจัดหลายเนี่ยที่เอาข้าว
พริกก่อนพริกกับใส่พริกกัน อ๋อเข้าหูดังเลย
ใช่ต้องหาน้องอีสานต้องอีสานมากินข้าวไปบ้านไปนะ รอก่อนคุณพ่อ
อ่ะ
มันนี่รีบหรือซุป
ยิบครับ หวานจักจัก
หิวไปหักมาเลย
เข้าเลย
ทุบแล้วค่ะ
เข้าเลยอ่ะ
ฮะ
มือเข้าตังได้อ่ะ
ครับบักเขียพ่อยังครับ
ยำหนังครับ
ก็คุณถึงนี้ครับ
ใจละ
หักมาเลย มันทำเป็นข้าว
ในน้ำได้เบาเนี่ยแหม
อืม ว่างานนี่มันตัวนึกมันเจออะไรเลยวะ
น่ารอนะเดี๋ยวลงคลิปนะ
ถึงมีเปียกเสียกับปี เพลงกับปีนี่เสียเหรอ
ยัง
พอทีนี้มาเกี่ยวเกี่ยว
รู้ความน่าใจขึ้นไป
ผมไม่ใจเงี้ยตักเป็ดไปผมตักโคตร ให้
สามวันเจ็ดวัน เลยจริงเนี่ย
ตักเป็ดไปผมมาตักหัว นี่มันต้องทอดอีกแล้วเนาะ
ครับผมสำหรับคลิปลาบศูนย์ซากอะ เอาไว้มูอีเด้อครับเด้อ จะได้กับฝากช่องเขยเชียงคำด้วยครับ
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.